หนึ่งวันชีวิต
ตอนนี้จะพาไปดูการขึ้นหญ้านะครับ นั่นก็คือเขาจะตัดหญ้าเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ก็มีการนำหญ้าขึ้นรถบรรทุก เพื่อจะไปให้น้องวัวได้กินนะครับหญ้าเต็มหนึ่งคันรถแทบจะไม่เห็นรถเลยนะครับ ขนขึ้นไปที่ฟาร์มวัวด้านบนนะครับ เขาบอกว่าระหว่างฟางแห้งและก็หญ้าสีเขียว วัวจะชอบกินหญ้าสีเขียวมากกว่า เพราะหญ้าสีเขียวอ่อนนุ่ม วัวถึงชอบกิน แต่ในเหตุจำเป็นหลายอย่าง ฟางก็เป็นสิ่งที่จะต้องสต็อกเก็บไว้ที่บ้าน เพื่อให้วัวได้มีอาหารกินตลอด
คือการลงหญ้า เมื่อกี้เป็นการขึ้นหญ้า ขึ้นแล้วก็ลง ข้าวโพดที่เทเมื่อกี้นะครับ น้องวัวก็จะมากินข้าวโพด ข้าวโพดหมัก
เรามาดูการรีดนมวัวกันนะครับ วันนี้รีดประมาณ ห้าสิบ ตัวนะครับ จะรีดสองรอบ รอบเช้า หกโมงเช้า รอบบ่ายบ่ายสามโมงนะครับนมวัวสดๆ ลงไปในถังพร้อมที่จะส่งให้กับสหกรณ์ข้างๆบ้านนะครับ วันนี้จะมีวัวเข้าแถวมาให้รีดนม ครั้งละเจ็ดตัวนะครับ
กินฟางเร็ว ล่างละกี่ก้อนเนี่ยคุณ
หมดแล้วก็ค่อยเติมครับพี่
อืม
ให้เยอะไม่ได้เวลาไม่เกลียดทิ้งขี้เกียจมาเก็บ
<laughs> มีการเขี่ยทิ้งด้วย
เวลามันสะบัดไง
เออ มันอิ่มแล้วมันเล่นป่ะ อิ่มแล้วเล่นแล้วคุณ ให้ดูสิ นี่ กินแล้ว กินแล้ว เอาไม่ค่ากินอีก หนึ่งวันที่ฟาร์มวัว เราอยู่ที่ปากช่องนะครับ ที่ฟาร์มคุณโจ้นะครับ ฟาร์มวัวคุณโจ้ ตอนนี้วัวกำลังกินฟาง Let's eating. เขียนเล่นจริงๆด้วย ให้หญ้าแล้วก็ต้องมีให้ข้าวโพดด้วยนะครับ ข้าวโพดแห้งเหรอ ต้นข้าวโพดใช่ไหม มามา นี่คือข้าวโพด จะไปส่งนมกันนะครับ กับสตอรี่
ถึงสหกรณ์ที่รับซื้อน้ำนมดิบแล้วนะครับ เกษตรกรจะยกถังใส่นม ซึ่งถังใส่นมจะมีหมายเลขของถัง จะเป็นรหัสโค้ดของเจ้าของนะครับ พอหมายเลขถังเข้าไปก็จะโชว์น้ำหนักของนมว่าแต่ละถังมีน้ำหนักกี่กิโลกรัมนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ส่งเสร็จแล้ววันนี้เรามาส่งทั้งหมดหกถังนะครับ ก็จะมีตัวเลขโชว์บอกนะครับว่าแต่ละถังมีน้ำหนักเท่าไหร่ แล้วก็จะเก็บบิลไว้นะครับ เกษตรกรจะเก็บบิลไว้เพื่อเคลียร์เงินเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมตามติดชีวิตเถ้าแก่ฟาร์มโคนมที่ปากช่อง ชอบกดไลค์ กดเลิฟ กดติดตามให้กับ Eating Trip กินเที่ยวนะครับ วันนี้มาชมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร AgriculturalTourism ที่ปากช่อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ